สัญญาณสภาพคล่องเริ่มกลับมาทิศทาง Bitcoin และคริปโตจะเป็นยังไงต่อวันนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปติดตามข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic นะครับ สัญญาณนะของ ตัวสภาพคล่องของเฟดนั้นเนี่ยก็เริ่มจะกลับมาให้เห็นนะครับ ราคาของตัว Bitcoin ก็ดีดแรงขึ้นมานะครับ อยู่เหนือระดับ 110,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ได้ในคืนวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนี้ หลังจากที่ล่วงแตะระดับประมาณสัก 106,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเมื่อช่วงวันเมื่อวานที่ผ่านมาในช่วงที่เฟดมีการประชุมนะครับ ซึ่งก็สร้างความผันผวนอย่างหนักในตลาดอนุพันธ์คริปโต และทำให้เกิดการล้างพอร์ตกว่า 820 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นฝั่ง long นะ การฟื้นตัวครั้งนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่าได้รับแรงหนุนพร้อมกันจากไม่ว่าจะเป็นปัจจัย ความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีนนะครับของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ การเปลี่ยนแปลงนโยบายของธนาคารเฟดนะและการคลายตัวความตึงเครียดนะครับในตลาด repo market นะซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อน ถึงสัญญาณสภาพคล่องนะครับกำลังกลับเข้าสู่ระบบอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของดีลการค้าทรัมป์กับจีนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปลดล็อกความกังวล ภูมิรัฐศาสตร์นะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าได้บรรลุความคืบหน้าครั้งใหญ่กับจีนนะครับโดยมีข้อตกลงด้านแร่หายากหรือว่า rare earth ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญของอุตสาหกรรมชิป AI รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ พร้อมทั้งส่งสัญญาณเตรียมลดภาษีนำเข้าที่เคยเป็นชนวนความตึงเครียดทางการค้า ข่าวดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ช่วยลบความวิตกนะจากสงครามภาษีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนตุลาคมนะครับที่ผ่านมาที่ทำให้ตลาดย่อตัวต่ำลงมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวในเรื่องของสภาพคล่องนะครับ โดยเฉพาะในมีการพูดถึงเรื่องของ repo นะครับ repo นั้นคืออะไรนะคำว่า repo นั้นเนี่ยก็ ย่อมาจาก Repurchase Agreement นะครับหรือข้อตกลงซื้อคืนนะพูดง่ายคือธนาคารหรือกองทุนต่างๆ ที่ขาดเงินสดชั่วคราวนั้นเนี่ยจะนำพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไปค้ำไว้แล้วกู้เงินข้ามคืนจากสถาบันอื่นนะครับ แล้วเช้าถัดมาพวกเขาจะซื้อพันธบัตรนั้นกลับคืนพร้อมดอกเบี้ยเล็กน้อย ดอกเบี้ยตรงนี้เรียกว่าอัตรา repo หรือ repo rate นะซึ่งสะท้อนว่าตลาดขาดหรือมีเงินสดมากแค่ไหนนะครับ ถ้า repo rate สูงแปลว่าธนาคารขาดเงินสดนะต้องยอมจ่ายดอกเบี้ย สูงเพื่อกู้เงินนะครับ ถ้า repo ต่ำแปลว่ามีเงินเหลือเฟือ ระบบการเงินคล่องตัว repo จึง เปรียบได้กับเครื่องวัดระดับน้ำในระบบการเงินนะถ้าน้ำเยอะระบบก็เย็น ถ้าน้ำน้อยระบบก็ร้อนนะครับ ซึ่งมีอีก ตัวชี้วัดหนึ่งนะก็คือตัวที่เรียกว่า SOFR คือดอกเบี้ย repo ที่แท้จริงนะครับ ในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยอัตรา repo ที่ถูกใช้เป็นมาตรวัดนั้นเนี่ยจะเรียกว่า SOFR นะมันคือตัวเลขเฉลี่ยของดอกเบี้ยนะที่สถาบันการเงินยืมกันจริงในแต่ละวันนะครับโดยใช้พันธบัตรรัฐบาลเป็นหลักประกันนะครับ SOFR จึงเหมือนเทอร์โมมิเตอร์สภาพคล่องของโลกการเงินนะครับ ถ้ามันขึ้นหมายถึง เงินตึงตัวนะครับ ถ้ามันลดลงหมายถึงเงินล้นนะครับ ตัวอย่างเช่นในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 2025 อยู่ราวๆที่ประมาณสัก 4.27 นะ ก็ซึ่งถือว่าสูงนะครับในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Fund Fed Rate นะที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ที่หลังจากประชุมเสร็จแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก 4.0 นะครับนั่นบ่งชี้ว่าระบบยังตึงเล็กน้อยธนาคารยังต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงเพื่อกู้เงินนะครับ แต่ในช่วงล่าสุดตัว SOFR เริ่มลดระดับลงมานะครับ แตะที่ระดับประมาณสัก เกือบจะ 4.0% นะแสดงว่าสภาพคล่องเริ่มกลับเข้าระบบแล้วนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว SRF นะครับ ก็คือท่อฉุกเฉินที่เฟดใช้เติมเงินเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งหลังเกิดวิกฤต repo ในช่วงปี 2019 นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก็คือช่วงนี้นะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ก็คือช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อตัวนะครับ ต่ำลงมาแตะนะที่เส้น 50 weekly moving average เลยนะครับ จะชี้ให้เห็นภาพชัดนะครับ ผมจะทำ เป็นใน time frame weekly นะ ในช่วงปี 2019 นะครับ คือประมาณช่วงนี้นะครับ ที่ตอนนั้นนั่นเนี่ย เกิดวิกฤต repo นะครับ ที่อัตราดอกเบี้ยพุ่งสูงจน ระบบเกือบล่มนะ จะสังเกตเห็นตรงนี้นั้นเนี่ยดอกเบี้ยพุ่งสูงเกินขึ้นไปเลยนะในช่วงประมาณเดือนกันยายนปี 2019 นะครับ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดได้หลังจากตอนนั้นนั้นเนี่ยธนาคารกลาง นะครับหรือว่าเฟดได้สร้างเครื่องมือใหม่ที่มีชื่อว่า SRF นะ Standing Repo Facility นะครับ SRF ทำหน้าที่เหมือนสถานีปั๊มเงินฉุกเฉินของเฟด ถ้าธนาคารไหนขาดเงินสดก็สามารถนำพันธบัตรรัฐบาลมาค้ำแล้วกู้เงินจากเฟดได้ทันทีนะครับ อัตราดอกเบี้ยของ SRF ตอนนี้อยู่ที่ 4.0% พูดง่ายๆคือถ้า repo ในตลาดนะครับหรือ SOFR นะครับตัวนี้นะ แพงนะครับกว่า SRF แสดงว่าระบบตึง เพราะธนาคารต้องยอมจ่ายดอกเบี้ยสูงกว่าที่เฟดให้นะครับ แต่ถ้า repo ในตลาดนะครับก็คือตัว SORF เนี่ยต่ำกว่า SRF แปลว่าระบบเริ่มคล่องเฟดยังไม่ต้อง เติมเงินเพิ่มนะครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในตลาดนะ ข้อมูลล่าสุดจากธนาคารสหรัฐอเมริกาจากเว็บไซต์ที่ผมแชร์อยู่หน้าจอตรงนี้เนี่ยชี้นะครับว่าตัว SORF เนี่ยลดลงตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 4.04% นะครับ ในขณะที่ ตัว SRF นะครับอยู่ที่ 4% ปริมาณการกู้ผ่าน SRF เพิ่มขึ้นกว่า 250,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งการที่ตัว SORF ลดลงและมีการใช้ ตัว SRF มากขึ้นแปลว่าธนาคารเริ่มกู้จากเฟด แทนตลาดนะครับเพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่องตึงตัว ซึ่งช่วยลดแรงกดดันในระบบโดยรวมนะครับกล่าวอีกแบบหนึ่งคือเฟดเริ่มอัดเงินกลับเข้าสู่ตลาดโดยอ้อมแล้วนะถึงแม้ยังจะไม่เรียกว่า QE อย่างเป็นทางการ แต่ก็เป็นสัญญาณของการคลายตัวของตลาดเงินนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็น อีกหนึ่งแรงส่งนะที่ ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคา Bitcoin นั้นเนี่ยก็ วิ่งขึ้นมาวันนี้นะครับอยู่เหนือ 110,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ จริงๆถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนั้นเนี่ยก็ลองนึกภาพนะครับว่าระบบการเงินของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเหมือนสระน้ำใหญ่นะที่เต็มไปด้วยเงินนะครับทุกวันธนาคารต่างๆจะมาตักน้ำจากสระนี้ไปใช้หรือที่เรียกว่ากู้เงินข้ามคืนนะครับแล้วพอรุ่งเช้าก็เอาน้ำมาคืนพร้อมดอกเบี้ยนิดหน่อยนะครับ ช่วงที่ผ่านมาน้ำในสระนั้นเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายจึงสูงขึ้นนะครับ เหมือนน้ำแพงนะเพราะมีคนแย่งกันใช้ นะเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเลยต้องเปิดก๊อกเติมน้ำกลับเข้าไปนะเพื่อให้ทุกคนมีน้ำพอใช้นะครับ ตอนนี้ก๊อกที่เฟดใช้อยู่มี2แบบนะก็คือตัว SORF คือก๊อกที่ทุกคนใช้ร่วมกันในตลาดนะครับถ้าน้ำในตลาดเยอะดอกเบี้ยจะลดลงนะครับอีกก๊อกหนึ่งก็คือตัว SRF คือก๊อกสำรองของเฟดนะครับ ถ้าน้ำในตลาดไม่พอ ธนาคารสามารถมากู้ตรงจากเฟดได้ทันทีนะครับ ช่วงนี้นักวิเคราะห์เห็นว่าดอกเบี้ยในตลาด เริ่มลดลงนะ ตัวนี้เริ่มลดลงนะครับ และธนาคารหลายแห่งเริ่มใช้ก๊อก SRF มากขึ้นนั่นหมายความว่าเฟดกำลังค่อยๆเติมน้ำหรือว่าเงินนั่นเองนะเข้าสู่ระบบอีกครั้ง พูดง่ายๆคือตลาด เงินเริ่มหายร้อนนะครับคนในตลาดเรียกแบบนี้ว่าสภาพคล่องเริ่มคลายตัวนะครับและเมื่อเงินเริ่มไหลเข้าระบบสินทรัพย์ต่างๆอย่างสินทรัพย์เสี่ยงนะหุ้นหรือคริปโต Bitcoin เนี่ยก็มักจะ วิ่งกลับขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราจับตามองนะบริบทนั้นเนี่ยมีทั้งเหมือนและไม่เหมือนกับในปี 2019 นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเกิดวิกฤต ตัว repo rate นั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปนะครับเสี่ยงต่อการล่มนะของธนาคารทำให้ตลาดย่อตัวกลับลงมาในช่วงประมาณ เดือนพฤศจิกายนแต่ที่เส้น 50 weekly moving average เลยนะตอนนั้น ก่อนที่จะทำ QE นะครับขึ้นไปนะแล้วก็ทำ QE หนักๆก็คือเกิดโควิดนะในช่วงนั้นทำให้ตลาดพุ่งขึ้นไปด้วยนะครับ โอเคนั่นก็เป็นภาพใหญ่นะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟัง วันนี้ครับ ก็มีปัจจัยนะผมคิดว่าก็คงเป็นเรื่อง ปัจจัยที่ค่อนข้างเป็นบวกช่วงนี้นะไม่ว่าการจะเป็นการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสีจิ้นผิงนะครับการเปลี่ยนแปลงนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือเฟดและการคลายตัวของความตึงเครียดในตลาด repo ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงสัญญาณสภาพคล่องกลับเข้าสู่ระบบนะครับค่อนข้างที่จะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ภาพใหญ่ของตลาดคริปโตก็อย่างเพื่อนเห็นในตลาดในหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับ Bitcoin ก็ Bitcoin Dominance นะในช่วงที่ตลาดเต็มไปด้วยความกลัวและพึ่งย่อตัวแบบนี้ Bitcoin Dominance ก็พุ่งสูงขึ้นไปนะครับทำให้ตัวเอาคอยนะหลายตัวเนี่ยก็ยัง ย่อตัวต่ำลงมาอยู่นะในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแต่เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอ ตอนนี้นะตัว Ethereum เองนะครับอยู่ต่ำกว่าอยู่กว่า 4,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ 3,800 เหรียญนะครับ Solana ย่อตัวต่ำลงมานะวันนี้ ย่อตัวต่ำลงมา ประมาณสัก แตะนะที่เส้น เมื่อวานย่อตัวมาประมาณเกือบ 5% นะครับแต่ยังแตะที่เส้น trend line ตรงนี้อยู่นะ ตอนนี้ก็วิ่งขึ้นมาอยู่ประมาณสัก 189 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซ นะครับตัว XRP ยัง รักษาแนวรับตรงนี้ไว้ได้อยู่นะครับที่เส้น trend line ตรงนี้นะครับ วันนี้พุ่งขึ้นมาประมาณสัก 3.48% นะ ADA นะครับ วันนี้วิ่งขึ้นมานะประมาณสัก 2.7% นะครับอยู่ที่ 61 เซนต์ Dogecoin ยังรักษาแนวรับไว้ที่ระดับ 18 เซนต์ได้อยู่นะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นมาประมาณสัก 2.3% นะครับ BNB นะครับรักษาแนวรับที่ประมาณสัก 1,070 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BNB นะครับวันนี้วิ่งขึ้นมาประมาณ 8.5% นะครับ โอเคนะเป็นภาพรวมนะที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ